ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดการแจ้งเตือนนะครับ อีเมลจาก YouTube นะครับ ใครที่อาจจะมีอีเมลนะครับจาก YouTube นะครับ แจ้งเตือนเข้าไปนะครับ อาจจะแจ้งแจ้งเตือนผู้ติดตาม แจ้งเตือนเออการแสดงความคิดเห็นนะครับ การโต้ตอบเวลาเราไปแสดงความคิดเห็นหรือคนอื่นมาแสดงความคิดเห็นนะครับ ใครอยากจะปิดรับการแจ้งเตือนนะครับ อีเมลที่ YouTube ส่งไปนะครับ เข้าไปในอีเมลของเรานะครับ วันนี้มีวิธีครับสำหรับวิธีการนะครับ จะมี สอง วิธีนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้คุณเปิดตัว YouTube ขึ้นมานะครับ เปิด YouTube ขึ้นมา มาที่ YouTube เปิด YouTube ขึ้นมาครับอพอเปิด YouTube เสร็จนะครับ ให้คุณมาคลิกที่รูปภาพของคุณนะครับ มุมขวาสุด มุมขวาบนสุดนะครับ คลิกเลยครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่ารูปฟันเฟืองนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ พอถึงหน้าการตั้งค่าเสร็จนะครับ ให้คุณมาคลิกที่การแจ้งเตือนนะครับ ด้านซ้ายมือ ในหน้าต่างนี้นะครับ คุณจะเจอคำว่าการแจ้งเตือนนะครับ เลือกเวลาและวิธีการการและวิธีรับการแจ้งเตือนนะครับ เลือกข้อความพุทธและการแจ้งเตือนทางอีเมลที่คุณต้องการรับ สามารถแบ่งแยกได้นะครับ ว่าทั่วๆไปนะครับ คุณจะเอาแบบไหนการติดตาม แจ้งให้ฉันทราบเกี่ยวกับกิจกรรมจากช่องที่ฉันติดตาม ถ้าคุณไม่อยากรับการแจ้งเตือนทางอีเมลนะครับ ก็ปิดซะวิดีโอที่แนะนำกิจกรรมบนช่องของฉัน แจ้งฉันเกี่ยวกับความคิดเห็นและกิจกรรมอื่นบนช่องหรือวิดีโอของฉัน กรณีคุณอาจจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับทำช่อง YouTube อยู่ อันนี้ถ้าคุณไม่อยากรับอีเมลการแจ้งเตือนคุณก็ปิด ถ้าอยากรับก็เปิดนะครับ เปิดก็เลื่อนมาทางขวาคือรูปสีฟ้ากิจกรรมกิจกรรมในความคิดเห็นของฉันนะครับ แจ้งฉันเกี่ยวกับกิจกรรมในความคิดเห็นของฉันในวิดีโอของคนอื่น กรณีคุณไปคอมเมนต์นะครับในวิดีโอของคนอื่นนะครับคุณไม่อยากรับไออีเมลการแจ้งเตือนนะว่าใครอาจจะมาคอมเมนต์โต้ตอบอะไรนะครับ คุณก็ปิดซะ ถ้าอยากเปิดก็เปิดนะครับนะครับ แล้วก็การตอบกลับความคิดเห็นของฉันนะครับ อันนี้คือการตอบกลับความคิดเห็นของฉัน การพูดถึงนะครับ แจ้งให้ฉันทราบเมื่อมีคนพูดถึงช่องของฉันนะครับ ถ้าไม่อยากรับก็ปิด อยากรับก็เปิดนะครับ เนื้อหาที่มีการแชร์แจ้งเตือนเมื่อมีคนแชร์เนื้อหาของฉันในช่องอ่านะครับ อันอันนี้ถ้าอยากรับก็เปิด ถ้าอยากปิดก็เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ คราวนี้นะครับ ในส่วนด้านหน้าต่างด้านล่างสุดนะครับ <coughs> ในส่วนของด้านล่างสุดนะครับ การแจ้งเตือนทางอีเมล ส่งอีเมลของฉันไปยังจุดๆเนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว หากต้องการยกเลิกการติดตามทางอีเมล ให้คลิกลิงก์ยกเลิกการสมัครที่ด้านล่าง นะครับ ในส่วนของตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์นี่เขาจะเป็นลิงก์นะครับ กรณีคุณอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในตัว Google ตัว YouTube เขาจะมีสอนไว้นะครับ ถ้าไม่คลิกก็ข้ามไปเกี่ยวกับอีเมลจาก YouTube สิทธิ์นะครับ ส่งอีเมลเกี่ยวเกี่ยวกับกิจกรรม YouTube ของฉันและข้อมูลอัปเดตที่ฉันขอ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าไม่อยากรับก็ปิด อยากรับก็เปิดนะครับ ค่ากำหนดของคุณนะครับ ข้อมูลอัปเดตทั่วไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ ประกาศและวิดีโอแนะนำข้อมูลอัปเดตและประกาศสำหรับครีเอเตอร์นะครับ กรณีคุณอาจจะทำช่องบน YouTube นะครับ ถ้าคุณปิดคุณก็จะไม่ได้รับอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับสำหรับครีเอเตอร์นะครับ พวกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กิจกรรมสำหรับครีเอเตอร์และเคล็ดลับที่คัดสรรมาให้คุณโดยเฉพาะเพื่อพัฒนาช่อง YouTube ถ้าคุณทำช่องบน YouTube แนะนำให้เปิดไว้ดีกว่านะครับเผื่อเขามี อีเมลสำคัญสำคัญอะไรเข้าไปแจ้งเตือนหาเรานะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็น ทำช่องอะไรบน YouTube ก็จะปิดก็ได้นะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำช่องมันก็ไม่มีมีไม่มีอีเมลประเภทนี้เข้าไปหาคุณอยู่แล้วนะครับ คราวนี้นะครับมาดูวิธีที่สองนะครับกรณีคุณจะเข้าไปกรอง ตัว จดหมาย ที่ส่งเข้าไปในอีเมลของคุณนะครับ กรณีคุณใช้ Gmail นะครับ ให้คุณเปิดตัว Gmail ขึ้นมาครับ เปิด Gmail ขึ้นมา คลิกที่ Gmail นะครับ ในตัวอีเมลของคุณนะครับ กรณีนะครับ คุณจะไม่อยากรับ ตัว จดหมายนะครับ ที่ส่งเข้ามาในอีเมลของคุณนะครับ วิธีการนะครับ ให้เลือกเป็น มันจะเลือกได้เป็นประเภทประเภทไปนะครับ กรณีนะครับ มีความคิดเห็นใหม่บน วิธีการเซฟงานไม่ได้ใน Windows สิบ คราวนี้นะครับ ให้คุณมาคลิก กรณีคุณไม่อยากรับ อีเมลแจ้งเตือนความคิดเห็นที่คุณเอ่อที่ ผู้ติดตามช่องคุณนะครับ มา คอมเมนต์อะไรนะครับ คุณคุณแค่ว่าอยากจะโต้ตอบใน YouTube ก็พอนะครับ ไม่อยากให้มีอีเมลส่งเข้ามาแจ้งเตือนนะครับเพราะ บางทีมันอาจจะมากองกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ผมว่าน้อยคนนะครับ ที่ว่าจะเปิดดูครบทุกอีเมล เพราะส่วนมากเขาไปดูในตัว กระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์เขาก็เห็นแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยมาเปิดในอีเมลกันนะครับ กรณีคุณไม่อยากรับจดหมายลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้นะครับ หากไม่ต้องการรับอีเมลเกี่ยวกับความคิดเห็นนะ เดี๋ยวผมจะ ขีดให้ดูนะครับ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ กรณีคุณไม่อยากรับอีเมลประเภท เกี่ยวกับ ความคิดเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ คราวนี้ให้คุณมา คลิกที่ตัวนี้เลิกติดตามนะครับ ให้คุณเอาเมาส์มาคลิกเลยนะครับ คลิกเลิกติดตาม อีเมลเลือกเวลาและวิธีการรับแจ้งเตือนเลือกข้อความพุทธและการแจ้งเตือนทางอีเมลที่คุณต้องการรับพอหลังจากคุณคลิกแล้วนะครับ มันจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ การแจ้งเตือนการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ แจ้งเตือนคุณเมื่อมีคนแสดงความคิดเห็นบนวิดีโอ ของคุณหรือตอบกลับความคิดเห็นของคุณบนวิดีโอ การตั้งค่าปัจจุบันเปิด คราวนี้นะครับ คุณจะปิดคุณก็มาคลิกปิดที่ตรงนี้ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับปุ๊บมันก็จะเด้งกลับเข้ามาหน้า YouTube คราวนี้นะครับอีเมลเกี่ยวกับ แจ้งเตือนการแสดงความคิดเห็นการโต้ตอบความคิดเห็นนะครับ ก็จะไม่ส่งเข้าไปในกล่องจดหมายของคุณ วิธีการดูกรณีคุณทำช่องบน YouTube นะครับ คุณมาคลิกที่กระดิ่งนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าส่วนมาก คนที่ทำช่องบน YouTube ทุกคนก็ก็น่าจะทราบกันดีนะครับ ก็มาคลิกที่แจ้งเตือนนี้ก็ได้ แต่อีเมลหลังจากคุณปิดไปแล้ว มันจะไม่มีอีเมลเข้าไปในกล่องจดหมายของคุณแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการ เข้าไปเลือกตั้งค่า การแจ้งเตือนอีเมลใน YouTube นะครับ และการเข้าไปยกเลิก จดหมายนะครับ ที่ส่งเข้าไปในกล่องจดหมายของเราในอีเมลใน Gmail ของเรานะครับ ยังไงวันนี้ ถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ